ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สุกาก็พากลับบ้านนะจ๊ะ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า เราก็มากลับบ้านกันนะจ๊ะ <laughs> มาตั้งแต่เช้านะจ๊ะ มาตั้งแต่ตอน 3 โมงกว่านะคะ 4 โมงนะคะ ก็พากลับบ้านหนาวมาก หนาวเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ขอทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋านะคะ เราก็มาพากันนะคะ ขับรถจักรยานไปเรื่อยๆ นะ ก่อนอื่นสุกายก็จะบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่ 24 นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ 2567 นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งนะจ๊ะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ ก็เราก็มาขับรถจักรยานกลับบ้านกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ ขับกลับบ้านกันนะจ๊ะ แต่เย็น เย็นจนเข้ากระดูกเลยนะเนี่ย ขนาดมัน 10 กว่าองศานะคะ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ เราก็มาไปกันเลยนะจ๊ะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไงก็ต้องออกกำลังกายนะจ๊ะ จะหนาวจะเหน็บยังไงก็ต้องออกกำลังกายนะพี่น้อง มันจะมาหนาวคุดคู้อยู่แต่ในบ้านไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย จะต้องออกกำลังกายนะคะ ไม่เคยออก พอมาออกขามันจะก้าวไม่ออกนะคะ ไม่ใช่อะไร บางทีจักรยานก็จะทิ้งออกไปไม่ได้อะไรเงี้ย เอา น่าจะไม่ได้ปิดกระเป๋าอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามมากเลยนะจ๊ะ เห็นไหม มันสวยงามมากเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า มันสั่นกระดอกกระแดกขนาดนี้เดี๋ยว ไม่ให้มันสั่นนะคะ สั่นเดี๋ยวมันร่วงนะคะ พี่น้องนะคะ ดูวิวนะคะ นี่เห็นท้องฟ้าไหมคะ เป็นฝนหมดแล้ว เป็นน้ำหมดแล้วพี่น้องคะ มันไม่ได้ เขาเรียกอะไรจ๊ะ นะคะ สวยไหมคะ พี่น้องจ๋า สวยไหมนะคะ เราก็นะคะ มาดูบรรยากาศกันนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า สวยงามมากเลยนะจ๊ะ พี่น้องขานะคะ นะ ก็กลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ น้องขากลับบ้านแล้วนะจ๊ะ นะคะ ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะ กลับบ้านเลยนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รักสุขภาพนะคะ จะกินจะหยิบอะไรเข้าปากนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะจ๊ะ นะคะ นะคะ มีเด็กด้วยนะคะ ก็เลยต้องระมัดระวังนิดนึงจ้ะรีบไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยว โทรศัพท์ร่วงเลย จักรยานก็จะมาชนกับจักรยานสิ <laughs> ใช่เลยเราต่างคนต่างรีบนะคะ แต่เรานะไม่รีบเราไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เราไม่รีบไปไหนนะจ๊ะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเราก็จะกลับไป <laughs> ต้องไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆอีกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายให้มากๆนะจ๊ะ วันเวลานะคะจะทำให้เรานะคะ รู้สึกว่า วันเวลามันจะเปลี่ยนไป แต่ร่างกายเราต้องแข็งแรงนะจ๊ะ อายุเราจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงที่สุดนะจ๊ะ เพราะถ้าร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะมาเบียดเบียน เยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ <laughs> นี่เห็นนะฝนตกค่ะพี่น้องจ๋า น้ำท่วมจ้ะน้ำท่วมถนนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าแต่เราไม่ต้องสนใจหรอกนะจ๊ะ นะคะ ก็ขับจักรยานไปนะจ๊ะพี่น้องนี่หงส์เต้นเลยนะจ๊ะพี่น้อง ท่านจะเห็นหงส์นะคะ นี่ค่ะหงส์ค่ะหงส์ กลับบ้านเถอะอย่าขับไปเยอะเลยวันนี้ <laughs> น่าจะไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ เพราะมันเย็นเหลือเกินนะคะ ข้างนอกนี้เย็นนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะไปไม่สบายอีกนะจ๊ะ เราก็คิดว่ามันไม่หนาวเท่าไหร่หรอกออกมา คิดว่ามันไม่หนาวนะพี่น้อง โหแต่ไม่ใช่อ่ะหนาว หนาวสุดๆเลยค่ะ หนาวมากๆ <laughs> หนาวเย็นนะคะ มันเย็นเย็นนะคะพี่น้องจ๋า เย็นเย็น ตะวันจะลับทิวไพร ทอแสงทอง วันใหม่ ที่ต้องจากไกล เป็นทหาร จากกัน 2 ปี เท่านี้คงไม่นาน ไปเถิด เป็นทหาร น้องอยู่ทางบ้าน จะรอคอย เมื่อคืนนี้เล่าอะไรฟัง สุกายก็ไลฟ์สดอยู่เนาะ ทีนี้สามีเขาขึ้น แกไม่สบายเนาะ แกก็ขึ้นนอน แกก็เรียกเรา แล้วก็สัญญากับแกใช่ไหมว่าจะนวดคอให้แก แล้วสุกายก็ <laughs> พอดีเพื่อนนะคะ มาช่วยไลฟ์ให้อะไรเงี้ยนะ ดันให้ เขาบอก 500 แล้วไม่ถึงหรอกค่ะ แค่ 470 นะคะ ยังไม่ถึง 500 เลย อีก 30 นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ ก็บอกกับเขาแล้วล่ะว่า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนฉันจะมาดันให้นะ ให้ฉันได้ 500 อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เขาบอกว่า เขาก็ไม่พูดหรอก เขาเหมือนเข้าใจแหละ เขาไม่เข้าใจหรอก เพราะเขาหูเขาก็ไม่ดี เขาไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยินสกายพูดหรอกค่ะ <laughs> หูเขาไม่ดีนะคะ เขาก็เข้าไปนอนละ เขาก็ทีแรกเขาก็ดูทีวี แล้วเขาก็ปิดทีวี เฮ้ย สกายคิดว่า เฮ้ย ตายละ ไม่แย่แน่แล้วอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวนะฝนจะตกแล้วเห็นไหม แย่แน่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไปถามเขาอะไรเงี้ย เขาก็ไม่พูดไม่จา เข้ามานอน ไม่ต้องนวดแล้ว อะไรเงี้ย พูดอย่างนี้นะจ๊ะ ภาษาเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ ไม่ต้องนวดแล้ว Ik hoef niet massage เขาพูดอย่างนี้นะจ๊ะ Ik hoef niet massage ไม่ต้องนวดฉันละ เข้ามานอน อ่ะ นอนไป นวดขาให้ฉันหน่อย นวดขาให้ฉันด้วย นวดมือให้ฉันด้วย อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อ่ะ แล้วก็นวดให้นะจ๊ะ โอ้ย เหมือนเด็กเลยพี่น้องเอ้ย เหมือนเด็กเลยค่ะ อยู่กับคนที่มันไม่สบาย คนป่วยเนี่ย เหมือนเด็กพี่น้อง เหมือนเด็ก เราก็อย่าไปถือนะจ๊ะ ถ้าสุกายถือเขานะ อยู่กันไม่ได้หรอกพี่น้อง มันเหมือนว่าเราไม่มี คือเราไม่มีโลกส่วนตัวเลยอะ คือต้องคอย คือนะคะ จริงๆ พี่น้อง แล้วยิ่งคนเนเธอร์แลนด์จ้ะ แล้วยิ่งสามีคนเนี้ย คือสามีไม่ว่าคนประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ สุกายจะพูดให้ฟังนะ คุณออกไปไหนนะแล้วแต่นอกบ้าน คุณไปไหนก็แล้วแต่คุณจะต้องบอกเขานะจ๊ะ เพราะนั้นไม่งั้นเขาจะเป็นห่วง ว่าเออไปยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เขาจะคอยเป็นห่วงอะพี่น้องนะ สุกายก็อยู่กันมาจะ 5 ปีแล้วนะจ๊ะ แกก็ยังห่วงเหมือนเดิม เออกลับยังไง ไปยังไงลมแรงอีกละ นะจ๊ะ เธอจะกลับกี่โมงเธอจะไปยังไงเธอจะ มากี่โมงโอ๊ยตายแล้วลืมนะจ๊ะไปมาจะต้องซื้อขนมปังให้สามี เราจะต้อง ไปทางป่าในเมืองนะจ๊ะ เยอะ จ้ะ อันเนี้ย ถ้าเราเป็นคนแต่ก่อนเป็นคนที่ว่าเราไม่ค่อยชอบพูดอะ แล้วพอเราต้องมาบอกต้องมา อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมัน เหนื่อยมาก ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ถ้าเราคิดนะ ถ้าไม่คิดมันก็ไม่มีอะไรหรอกพี่น้อง ถ้าคิดเนี่ยเฮ้ย เหมือนต้องรายงานตัวตลอดเลย คือเขาเป็นห่วงไงถ้าเราคิดมากเราก็เหมือนไม่สบายใจ คิดมากนะ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ลมแรงพี่น้อง ลมแรงไปใหญ่เลยนะจ๊ะ เย็นไปหมดแล้วมือไม้ ถุงมือก็ใส่นะพี่น้องหมวกก็ใส่แบบหนาเลยนะแต่ไม่ใช่ ใส่แบบไม่หนาในหูนี่เย็นเฉียบเลยพี่น้องเอ้ย นะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็เลย มันจะโกรธค่ะเลยบอก โอ้ยทีแรกก็ เย็นแล้วดัน เลยไปมันได้500แล้วใช่ไหมไม่ได้500ไม่ได้หรอกค่ะ นะคะยังไม่ได้แค่470งั้นก็กราบขอบคุณเพื่อนนั่นแหละหวังดีกับเรารักเรา เป็นห่วงเราอะไรเงี้ยจ้ะ ก็เลย ความรู้สึกว่า บางทีนะจ๊ะพี่น้อง เราก็ไม่อยากคิดอะไรมากหรอกเพราะว่า ให้เราคิดน้อยๆอะดีแล้วพี่น้องคิดมากแล้วมันเหมือนไม่สบาย มันเหนื่อย จ้ะ ไม่อยากคิดอะไรเยอะแหละทำให้เรา บั่นทอนสุขภาพจิตใจ จ้ะพี่น้อง โอ้ยแม่มันมีลมมีฝนนะฝนตกแล้วฝนตกหยิมๆละ มันเย็นยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่มือไม้แข็งแหละ ขาแข็งเพราะความเย็นนะไม่ได้แข็งอะไร นะคะ เราจะต้องไปทางนี้แหละวันเนี้ย รีบไปซื้อขนมปังให้สามีด้วยนะจ๊ะ นี่ขนาดรีบแล้วนะ ก็ ยังไงก็ขอทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ได้ทั่วในจักรวาล ร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ เพราะว่า ในสุขภาพ ก็ร่างกายแข็งแรง เงินทอง ไหลมาเทมา ดังสายน้ำเลยนะจ๊ะ ใช้ยังไงก็ใช้หมดเลยค่ะ ตักยังไงก็ตักไม่พร่องนะจ๊ะ ให้มีกินมีใช้ มีเงินเต็มห้องเต็มหาบนะคะ หลับให้ได้เงินหมื่นนะคะ ตื่นให้ได้เงินแสนนะจ๊ะ ล้นมือนะคะ เงินล้นมือเลยนะจ๊ะพี่น้อง เป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ที่ยังมีลมหายใจนะจ๊ะ ทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้สุกาก็จะต้อง ขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าฝนตกแล้วพี่น้องจ๋า ฝนหล่นแล้วนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฮึบ สาธุค่ะ สาธุทุกท่านเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝนมันตกนะจ๊ะ สาธุค่ะ